โอ้ my god ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาตามคำเรียกร้อง ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V วันนี้เราก็จะมารีวิว skin คาซูมิร่างยังไม่ปลุกนะคะ ร่างชุดนักเรียนคือสวยมากนะคะ ทุกคนเป็นแบบ หุยคือแบบไปเดย์เป็นไอดอลสาวได้เลยนะเนี่ย คือแบบหุ่นคือใช่หน้าคือใช่ผมคือเป๊ะทุกอย่างเป๊ะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนนะทุกคน ก่อนจะไปดูนะคะ ถ้าใครอยากได้คาซูมิร่างปลุกนะคะ สามารถไปเติมกันได้นะจ๊ะทุกคน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด กระดุมเนาะ เดี๋ยวเราแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ดีกว่า ถ้าใครอยากเติมถูกนะคะ รอวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ทุกคนทุกคนจะได้โปรโมชั่นกันฉ่ำเลย ไปดูกันเลย CONYZ แนะนำร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมาย ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด Clever Coin คูณ สอง oh my god สำหรับเกมมากมายบน website และยัง add ไลน์เพื่อไปดูโค้ดส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ด่วนนะจ๊ะ มีจำนวนจำกัด และ flash sale หลายเกมดังลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ oh my god และยังมีโค้ด CONYZ ใช้ได้ตลอด ลดเพิ่มลดอีกนะจ๊ะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้โค้ด CONYZ ด้วยนะจ๊ะ เขาจะได้สปอนกันต่ออีก มาค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวคาซูมิร่างไม่ปลุกกันนะคะ oh my god skin ร่างนี้ฟรีนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปเล่นแล้วก็รับกันนะคะ แต่ร่างปลุกต้องเติมนะคะ แนะนำนะคะร่างปลุกสวยมากนะคะ ยังไม่ดูไปดูคลิปที่แล้วนะคะ <laughs> ว้าว มาแล้วนะคะ แล้วก็เกิดมาแล้ว อุ๊ยร่างร่างร่างนี้ไม้คทาก็จะกลายเป็นไม้คทานะคะ เออ แบบไม้คทาแบบ feel แบบเต้นบัลเล่ต์ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร ยิมนาสติกปะเออไม่รู้เหมือนกัน แต่ร่างปลุกมันจะกลายเป็นดาบนะคะทุกคน oh my god โอ้โหคือลูกซอง ปืนลูกซองอยู่ข้างหลังคือแบบเด่นเป็นสง่ามาก อันนี้คือประดับฟ้านะคะ อันใหญ่มาก คือแบกติดหลังมาทำไมเอ่ย แล้วก็ปั่นไปก่อนนะคะ เหมือนผีจะไปไล่ใครไม่รู้เหมือนจะไล่เพื่อนปะน่าจะไล่เพื่อนนะใช่ใช่ใช่ผีน่าจะไล่ใครสักคนที่ไม่ใช่เรา <laughs> นะคะนี่คือรีวิวตัวปั่นที่ได้ปั่นนะคะ ทุกคน ชอบความผมแดงโบแดงอ่ะทุกคนแล้วแบบรองเท้าก็แดงอ่ะแล้วยูนิฟอร์มเข้ากับนางสุดๆเลยนะคะ ฉันชอบมาก นี่นะคะอุ้ย น่าจะไล่เพื่อนนะใช่ใช่ใช่ผีน่าจะไล่ใครสักคนที่ไม่ใช่เรา <laughs> นะคะนี่คือรีวิวตัวปั่นที่ได้ปั่นนะคะ ทุกคน อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยคาซูมิ เอ้ย ว้าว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  ป้าป้าป้าบ <laughs> ว้ายผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉันแล้วเมื่อกี้มันเป็นอะไรใครไม่รู้อ่ะทุกคน พับไปเลยค่ะ อู้ไปแล้ว อุ้ยนางอยู่ตรงนู้นนะคะเรากลับมาตรงนี้อีกนะคะอุ้ยทำไมต้องโดนไล่เนี่ยโอ้ยตัวปั่นที่ได้ปั่นตรงไหน โอ้ยอีแก่นี่ ป้าบป้าบป้าบลิอาจทำชันนะคะแน่จริงก็พุ่งผีเสื้อตัวนี้สิ ว้ายมันไม่แน่จริง อุ้ยมันตามอันนั้นเราไปแล้วอ่ะ อุ้ย อุ้ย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 นางหลงนางหลง คาซูมิหัวแดงอยู่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมหัวแดงๆเนี่ยเห็นไหมอ้าวมันไม่เห็น คาซูมิหัวแดงๆไม่เห็นนะเราเราไปหาหมอกันดีกว่าหมอจ๊ะหมอจ๋าหิวฉันหน่อยโอ้ my god ร้องเพลงให้ฟังกล่อมเด็กนอนนะคะ ว้าย เอ้าเนี่ยนางยังไม่เห็นเราอีก <laughs> ไปไล่คนสวนต่อ <laughs> เก๋ซาตาถั่วทุกคน คาซูมิคาสุจังนะคะโอ้ my god แล้วก็กลับมาปั่นเครื่องเดิมดีกว่าอุ้ยไม่นะคนสวนตุยแล้ว แล้วก็ปั่นไปนะคะ ตัวปั่นที่ได้สุกเล็กน้อยแล้วก็ได้ปั่นนิดหนึ่ง อุ้ยอีนี่มันลากจะมาโซนเครื่องเรา ดูสิ มันลากมาโซนเครื่องเราอ่ะ โอ๊ยไม่ชอบเลย มาส่งมาโซนอะไรคะ ไปช่วยค่ะหญิงหมอว้ายอะไรน่ะ <laughs> ตลกเกินคุณนะ ช่วยฟรีหนึ่งแมตช์หวาน โอ้ยหมอบอกเลิศอ่ะหมอบอกเลิศ ยังไงคะยังไงคะ วันนี้ขอเสนอคำว่าหน้าด้าน
หน้าด้านหมายถึงมีสีหน้าไม่สลดทั้งอาย แต่กลับไม่อาย ไม่รู้สึกว่าอายควรอาย
อุ้ย โอ้ my god ฉันผิดไปแล้วผู้รอใช้บิง โอ้ my god อีนี่มันเลงฉันตั้งแต่ดาวอังคารฉันรับไม่ได้ เมื่อกี้กำลังจะกดอะไรนะกำลังจะกดส่งข้อความโอ้ย หมอจ๋า หมอจ๋า อีนี่ อู้ว้ายไปค่ะทุกคน มาไอ้เพื่อนเครื่องนี้เก้าสิบห้า มาปั่นน้อย ไปปั่นน้อยเครื่องเก้าห้านะเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ว้ายมาพับมาพับเร็วๆปาปาบว้ายปาปาปาบยังไงเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรู้สึกสบายดีไหมคะว้ายปาปาปาบ โอ้ยจังหวะนี้ใครจะรอดไม่รอดไม่รู้อุ้ย มันซ่อมเก้าอี้ โอ้ยว้ายจุดแบบนี้เลยเหรอคุณพี่เสียงกีระเบิดเกินแล้วมันก็มาไล่ฉันต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมาย เพื่อน Oh my god วงแตกแล้วตรงนั้นอะฉันไปหาอุ้ยเพื่อนไปอยู่ฝั่งนู้นกันเหรอสองคนแล้วตรงนั้นใครวงแตกอะอุ้ยยิงไม่ใช่ผู้ล่าเปลี่ยนเป้าหมายไม่ได้ใช่ฉันไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันอย่า Oh my god Oh my god Oh my god ฉันต้องหาหลุมแล้วล่ะไม่ได้แล้ว อุ้ยแล้วหลุมอยู่ไหนคะทุกคนกลางแมปปะ กลางแมปไหม ไม่อยู่ฉันว่าตรงนู้นแน่เลย ฉันว่าตรงนู้นแน่เลยน่าจะออกได้อยู่นะคะทุกคนก่อนเกอิซาจะมาเจอเราโอ้ my god โอ้ยอีกาแดกหัวแล้วเอ้ย ถึงไหมเนี่ย มีปะ โอ้ my god แย่แล้วค่ะทุกคน ตอนนี้น้องคาซูมิเดินมาทำอะไรตรงนี้ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ แล้วลุ่มอยู่ไหนจ๊ะ แล้วลุ่มอยู่ไหน แล้วลุ่มอยู่ไหนจ๊ะแล้วลุ่มอยู่ไหน แล้วลุ่มอยู่ไหนจ๊ะ หลุมอยู่ไหน หลุมอยู่ไหนจ๊ะหลุมอยู่ไหน หลุมไม่อยู่ตรงนี้พี่ตายแล้วค่ะน้อง อุ้ย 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 ว้าย ไม่นะ สรุปเวรกรรมก็ตกไว้อยู่ที่ฉันรับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้แล้วหลุมอ่ะอยู่ไหนอ่ะฉันวิ่งไปดูตรงนั้นก็ไม่มีหรือว่ามันมีแล้วตาฉันถั่ว นี่นะคะ แหมมาทำเป็นคิดคิดคิด หล่อนก็แพ้ค่ะบิดเม็ดเลยนะคะไปบูลลี่เขาเยอะนะคะทุกคน <laughs> ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกสนุกแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god skin นี้ก็สวยนะคะทุกคนสวยมากๆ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 นะคะเออแต่ก็คือแบบไปบูลลี่เขาอ่ะทุกคนกลายเป็นอีไม่สวยเลยตายค่ะคนเดียวนะคะไปบูลลี่นะว่าอุ๊ยอะไรอ่ะเกย์ซาตาถั่วมองไม่เห็นผมแดงๆสรุปตัวเองหาท่อไม่เจอค่ะจะจะกรีดนะคะทุกคนก็นะคะนี่ก็เป็น skin แจกฟรีนะคะอย่าลืมไปรับกันเนาะถ้าใครอยากปลุกก็อย่าลืมไปเติมนะคะร้านพ่อมด Clever Pay นะจ๊ะ Oh my god คลิปนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะถ้าใครจะเติมนะคะอย่าลืมใช้โค้ด CONYZ นะคะลดต่อนะคะลดเพิ่มลดอีกนะคะอย่าลืมไปใช้กันนะคะทุกคนก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย